ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณธิดาสุนิธรรมนะคะ เราวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำหลอดมหัศจรรย์ค่ะ ก่อนแรกนะคะ เราก็เตรียมหลอด
ขวดน้ำ
น้ำ
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่
อ้าว <laughs> อ้าว
นั่นเองนะคะ มันมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มันโยนมาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนแรกนะคะ เราก็ต้องเอาหลอดมาถูให้มันมีแรงงานก่อนนะคะ อุ๊ย
ดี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 โอเค นี่
ก็ถูแบบนี้ไปเลยนะคะ ให้มันสะเทือนไฟฟ้าก่อนนะคะ
มือใกล้ๆหลอดนิดนึง
แรงมาก
เอามือใกล้ๆหลอดนิดนึงแต่อย่าโดนหลอด
อย่าดูหลอดนะคะ
ข้างไหนข้างไหนเฮ้ยหลอดหมุนได้ เอามาใกล้ๆอีกนิดนึงลูกอย่าให้โดนหลอด เฮ้ยหลอดหมุนได้เอ้ยเอ้ย
นี่
อันนี้คืออะไรคะ ไฟฟ้าสถิตค่ะ
ไฟฟ้าสถิตค่ะ
เอ้ยหนูต้องเอา